สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ WHITT Toner Pad มาแนะนำนะคะ เป็น Toner and Treatment นะคะ กล่องของเขาจะมีสีด้านแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาซื้อมาจะมีซีลแบบนี้ให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unpack ให้ดูนะคะ ค่ะ พอเปิดกล่องมาเราจะมีที่คีบให้1อันค่ะ แล้วก็เป็นกระปุก1กระปุกค่ะ แบบนี้นะคะ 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 ค่ะ พอเปิดมานะคะ จะมีที่ฝาปิด1อัน ค่ะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 30 ชิ้นนะคะ WHITT Toner Pad นะคะ จะมี2ด้านนะคะ จะมีด้านปุ่มค่ะ เอาไว้ผลัดเซลล์ผิว ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เอาไว้บำรุงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดให้ดูนะคะ แผ่นเช็ดและบำรุงนะคะ เอาไว้กระชับรูขุมขน ปรับผิวให้เรียบเนียนขึ้นค่ะ ลดรอยแดงและเกิดสิวและการเกิดสิวนะคะ และสามารถช่วยกระตุ้น สร้างเซลล์ใหม่อะค่ะ เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวด้วยนะคะ เนี่ย ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าการล้างหน้าธรรมดาไม่ได้สะอาดจริงๆอะค่ะ ยังมีสิ่งตกค้างอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มานะคะ ที่แบบว่า นั่งทำกับเพื่อนมาคือทำให้หน้าดีขึ้นมากค่ะ หน้าใส เนี่ยค่ะ แล้วก็ไร้ผดไร้ผื่นแบบสิวไม่ขึ้น แล้วก็สะดวกต่อการพกพามากค่ะ ไปติดตามวิทย์ได้นะคะ เขามีเพจตามด้านล่างนี้เลยค่ะ